โอ้โห ตัวแพงมาแบบนี้กินเต็มดีครับ โอ้โห เต็มเครื่องไปเลยนะฮะ ปังปุริเย่มากนะ ดอกนี้ต้องหนักๆแล้วนะฮะ โอ้โห super mega มา 16,000 ไปเลยจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็กราบสวัสดีผู้กทุนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับSIAM855ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นนะคะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวSIAM855นะทุกคนมาวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย PG เหมือนเดิมนะคะ เอาเป็นเกม Thai River Wonder เลยก็แล้วกันนะคะทุกคนเกมนี้ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะคะ หอบทุนมาก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะหอบทุนมาแค่ 1,000 นะคะยังไงเจก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะคะทุกคนไป เราจะซื้อฟรีเกมกันเลยหรือเปล่าเนี่ยหรือยังอ่ะกดเล่นเองก่อนนะคะทุกคนเผื่อฟรีเกมแบบเข้าเองนะเผื่อวันนี้เรามากับดวงนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจ้ไม่แนะนำให้ทำตามอ้าวว่าแล้วนะคะฟรีเกมเข้านะฮะ มาเร็วขนาดนี้ก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดเหมือนกันนะว่าจะแจกหรือเปล่านะคะมา หมุนฟรีมา12ไม้นะคะทุกคน อยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็เมนมาพูดคุยกันได้เลยนะคะผม มา รู้ๆกันอยู่นะช่วงนี้ได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นก่อนนะคะ <laughs> ไป มา ต้องโดนแล้วป้าต้องโดนสักดอกแล้วป้า ขอให้ได้ขอให้โดนทีเฮ้อ มา ต้องโดนแล้วไหมโอ้โหผ่านไปแบบ10กว่าไม้ยังไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนดูดิ แม่งเกลือจัดว่าแล้วมาให้ง่ายขนาดนี้คงไม่แจกเร็วขนาดนี้หรอกมั้ง โอ้โห สงสัยจะได้ไปต่อแล้วนะเนี่ย670โอ้โหเกลือมากเลยอะทุกคนดูดิหมุนฟรีมา12ไม้ได้มาเท่าไหร่เนี่ย680เองนะคะไปต่อดีครับรออะไรนะคะทุกคน มา กดแบบไปเองก่อนนะช่วงนี้แบบโอ้โหรู้สึกโมโหมากเลยนะนึกว่าจะได้แล้วนึกว่าจะแตกแล้วยังไม่แตกเลยนะทุกคนก็อย่างว่านะมันจะเข้าเร็วขนาดนี้เลยเหรอมาดิ ฟรีเกมต้องมาแล้วปะอีก1ตัวเท่านั้น มาดิ มารอให้รักแล้วก็จากไปเหมือนเดิมนะทุกคน สำหรับค่ายนี้นะเจ๊ก็เลือกเล่นมานานสักพักหนึ่งแล้วแหละทุกคนที่เล่นมานานก็เพราะเขาแบบแจกง่ายเนาะทุกคนแล้วก็โบนัสแบบแจกหนักด้วยนะคะมีคืนยอดเสียให้เราด้วยนะทุกคนบริการก็แบบดีอ่ะจริงๆมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เติมเข้าเล่นอีกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ทุนเราก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะทุกคน พกมา 1,000 ก็เล่นมาจะเกือบ 3 นาทีแล้วนะเนี่ย โอเค ขออนุญาตทำการซื้อฟีเจอร์เลยก็แล้วกันในราคา 750 อยู่ที่ bet 10 นะคะทุกคน โอ้โห ได้หมุนฟรีมา 14 หมุนเนาะ scatter 5 ตัวไปเลยจ้า มา ต้องได้แล้วนะ รอบนี้ต้องโดนแล้วนะ ขอให้โดน ขอให้ปังๆเลยนะ โอ้ย กดไปแบบไม้เดียวอ่ะ มันไม่เข้าเลยนะทุกคน 12 หมุนน่ะ มันไม่แบบไม่เข้าสักบาทมา 680 เองเนาะ มันก็รู้สึกหน่อยๆนะ โอ้โห มา 14 หมุนฟรีนี่ก็จะไม่ได้อะไรเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย โอ้ย มันก็จะเกลือเกิน ขอให้ได้ ขอให้โดนคิวมา เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห 213 บาท โอ้โห มันจะรอดปะเนี่ย ยังไม่ได้ทุนกลับคืนมาเลยเนี่ย โอ้โห ยังไหลต่อได้อยู่ ผักกาดมาดิช่องหนึ่งเนี่ย มาดิ อย่างน้อยก็บวกมาทีละนิดทีละหน่อยเว้ยเฮ้ย super mega มา 618 บาท เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ตลกนะทุกคนตลกไหม ขนาดแบบซื้อฟรีเกมนะ ได้มา 14 หมุนฟรีก็ยังรู้สึกเหมือนจะเกลือๆเนาะ เล่นกดเองแล้วก็ scatter ลงมายังไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอบนี้จะใส่ bet หนักๆเลยนะคะ จะใส่แม่ง bet 100 200ไปเลยนะ รู้สึกมีน้ำโหขึ้นมาแล้วนะ มาล่อเล่นกับความรู้สึกนะคะ บ่ได้มาเล่นเอาอีเล่นได้เนี่ย มาเล่นเอาเงิน <laughs> มา โอเค รอบนี้จะขออนุญาตใส่ bet หนักๆนะ จะกดแบบใส่หมุนเทอร์โบด้วยนะคะทุกคน มา อ่ะ ใส่ไปเลยนะ bet 100ไปเลยนะฮะ มารู้เรื่องเลยนะ หมดก็คือหมดนะ ไม่เติม อ่ะ 200ไปเลยนะ ใส่ bet 200นะ หมดก็คือหมดนะ พอแล้วนะ โอ้โห เล่นยังไงก็ไม่แตกนะ มา bet 200 ให้มันได้อย่างนี้มาดิ ปลาหมึกมาดอกนี้ โอ้โห 600 ได้กว่า เล่นแบบ bet หนักแล้วก็กดเองมันก็ได้กว่าเข้าฟรีเกมนะทุกคน เอาดอกนี้ปลาหมึกมา 14,000 โอ้โห มาดิ ไหลต่ออีก 800 นะ เอาดิ ต้องให้มีน้ำหมูก่อนนะทุกคน รู้งี้แม่งกดเล่นเอง bet 200 ตั้งแต่แรกแล้วปะเนี่ย โอ้โห super mega มา 16,000 ไปเลยจ้า ปังมากแม่ โอเคครับผมไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะ 1,000 แลกมา 16,186 บาทเลยทีเดียวทุกคน โอเค คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะทุกคนนึกว่าจะไม่แตกซะแล้วนะ แตกเฉยเลยเนาะ ฝากกันไว้ด้วยเนาะ SIAM855 มาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย